สวัสดีครับผมครูเอกนะประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดโมงเช้านะครับทางช่อง YouTube มารับฟังรีวิวของคนที่รักตัวเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วช่วงนี้ก็เป็นเลขสี่ตัวที่โหใครติดตามครูเอกมาก็น่าจะทราบว่าทำมาเป็นจะสองปีแล้ว <laughs> นะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีเลขคู่เลขกลุ่มสามตัวก็ทำมาหลายปีนะครับใครสนใจเรื่องตัวเลขมา เราเป็น เขาเรียกว่าคนชอบตัวเลขเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับก็มาติดตามครูเอกได้นะครับผมอ่ะวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าเป็นเลขกลุ่มที่น่าจะ อยู่ในกระแสตลาดครึ่งหนึ่งแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งไม่อยู่ <laughs> แต่ผมเชื่อว่านะครับคนที่ขอมา ใน Channel YouTube ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความรู้ในเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยอยู่พอสมควร แล้วคราวนี้ กลุ่มเลขเนี้ย มันเป็นกลุ่มเลขที่ เหมือนจะจะบอกว่าไงนะ คือในกระแสเนี่ยมันจะมีเลขเจ็ดแปดเก้าที่เป็นเลขมังกรนะครับแล้วก็มีตระกูลมังกรก็คือเจ็ดแปดสองเนี่ยเขาอยู่หนึ่งในนั้น เขาอยู่หนึ่งในนั้นคราวนี้มีหลายคนสอบถามมาหลังไมค์เหมือนกันแล้วและกรณีเคสที่ขอมาวันนี้ผมเชื่อว่า มันจะมีเลข ที่ มองว่า อ มองว่าเฮ้ยมันมีเลขเนี้ยที่มันเป็นคู่เนี้ยมันอยู่ข้างหน้าโหมันมีผลไหม มันมีผลอย่างไร เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาเขาจะบอกว่าดูเลขเจ็ดหลักถูกไหมครับเจ็ดหลักก็คือเจ็ดตัวหลังไม่ได้อ่านสามตัวหน้า นึกออกใช่ไหมเออแต่หลายคนมาดูช่องคุยคุยว่าคุยดูหมดดูเก้าตัวไม่ดูเจ็ดตัวเพราะว่าทั้งเก้าตัวเนี่ยมันเป็นเลขที่สามารถสลับกันได้เพราะนั้นสำหรับคุยนะก็คืออ่านทุกตัว ยกเว้นแต่ว่ามันจะไม่ซ้ำกันไอ้นี่ว่ามันจะซ้ำกันมีตัวไหนที่ซ้ำกันในตัวเลขรหัสนั้นคุยจะไม่อ่าน ถ้าในกรณีคือของเบอร์โทรศัพท์ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ตัวเดียวนะที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สมมุติว่ากลุ่มนี้ห้าเจ็ดแปดสองเนี่ยศูนย์เก้าห้าเจ็ดแปดสองตึ๊ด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 อย่างเงี้ย กับศูนย์เก้าแปด อ่ะ ศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดสองตึ๊ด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 สองคนเนี่ยครูเอกจะถือว่าเป็นคนคนละคนกันไม่ใช่คนเดียวกัน ถึงแม้ว่าวิธีการทำนายหรืออะไรที่มันอ่าน เบอร์ทั้งหลังเจ็ดตัวเหมือนกันหมดเนี่ย ครูเอกก็มีความรู้สึกว่าคนเราในเมื่อมันไม่ใช่เป็นคนเดียวกันมันต้องมีความต่าง สักจุดบางจุด รหัสเนี่ยไม่มีทางซ้ำกันได้ถูกไหมครับรหัสเนี่ยไม่มีทางซ้ำกันได้สำหรับคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์อ่ะมันไม่มีทางซ้ำกันได้มันสามารถอ่านแยกแนวทางกันได้หมด นึกออกใช่ไหมครับเพราะนั้นครูเอกเลยอ่าน ตามตำแหน่งทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถามว่าที่เขาไปดูเจ็ดหลักกันน่ะแล้วมันมีห้าตรงเนี้ย สมมติคุณซื้อมาศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด สองเนี่ยเพราะว่าเก้ากับห้าไม่นับใช่ไหมศูนย์ เก้า ห้าเขาบอกว่าไม่นับ แต่พอมาถึงเพจครูเอกเราแบบเอ้ยช่องครูเอกเราบอกเอ้ยครูเอกนับนี่ มันมีผลไหมมีผลยังไง มีครับมีแน่ๆ แต่ถ้าใครอยากเจาะลึกอ่ะ บอกได้เลยว่าต้องมาเรียนแต่ถ้า เอาแค่ความหมายเนี่ยเขาที่ถามมาวันเนี้ยที่ผมเกริ่นมายาวเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากจะทราบว่าไอ้ห้าเจ็ดแปดสองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมีผลมากแค่ไหน ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังว่ามีผลยังไงนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ กลุ่มที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือห้าเจ็ดแปดสองครูเอกตั้งชื่อว่าตีกรอบด้วยเข้าใจ ตีกรอบด้วยเข้าใจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับโอเคนะครับเริ่มต้นจากที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็จะมีห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็สองแปดแปดสองนะครับผมหรือใครอยากจะกลับไปดูเลขกลุ่มสามตัวนะสามารถกลับไปดูได้ที่กลุ่มอ่าห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้านะครับแล้วก็สองแปดเจ็ด เจ็ดแปดสองนะครูเอกทำไว้แล้วทั้งสองกลุ่มนะครับก็ทำไว้เหมือนกันเลขคู่เลขเลขคู่เลขสามตัวทำไว้หมดแล้วสามารถกลับไปเพื่อเป็นกลับไปดูย้อนหลังเพื่อเป็นการขยายความว่าครูเอกมองแต่ละเลขพวกนี้ยังไงนะครับว่ามันประกอบการตัดสินใจในกลุ่มเลขนี้อ่ะโอเค เรามาสู่การรีวิวสี่ตัวกันวันนี้จะได้รู้ว่าเอ้ยมันนับหรือเปล่า คือจริงๆชื่อคลิปวันนี้ ที่เกี่ยวกับ ตีกรอบด้วยเข้าใจเนี่ยเป็นวิธีการตัดสินใจของเขามันจะเป็นสี่ตัวหลังแต่ประเด็นที่ครูเอกตั้งขึ้นตอนแรกก็คือ มันนับไหม มันนับแล้วมันจะนับแบบอ่านแบบไหน ครูอ่านแบบนี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หกตัดออกแล้วก็เป็นห้า เจ็ด แปด สอง แบบนี้เลย นะครับ ขออ่านสี่ตัวหน้าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงนับแล้วถามว่าไอ้ห้าเจ็ดตรงเนี้ย เอ่อมันจะมีคำทำนายภาพรวมห้าเดี๋ยวเป็นคนเครียดคนจริงจังคนอะไรพวกนี้นึกออกใช่ไหมทำอะไรแบบจริงจังเครียดแล้วก็มีเรื่องที่ต้องแก้ไขตลอดอาจจะโดนหักหลังแทงข้างหลังได้อะไรพวกเนี้ย มีผลกับตอนที่อยู่ข้างหน้ามากน้อยแค่ไหน คือมันอ่านได้สองแบบถ้าไม่อ่านตำแหน่งคืออ่านภาพรวมมีผลครับแต่มีผลน้อยมาก มีมีแน่ๆแต่มีน้อยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดกับห้าเจ็ดอ่ะ น่าจะแบบ ร้อยมีครั้งอย่างเงี้ย คือมีทำมีเหตุนี้ร้อยครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นครั้งสองครั้ง แต่เกิดแน่ๆนะไม่ใช่ไม่เกิดเกิดแน่ๆซึ่งไม่รู้ว่าช่วงไหนดวงตกๆอาจจะเกิดก็ได้ เรื่องไม่ดีอะนะครับช่วงไหนดวงไม่นั่นกันแต่แต่แต่ครูบอกแล้วว่าดวงมันขึ้นกับจิตไงถ้าจิตดีคิดมันมุ่งมั่นตั้งใจดีมันก็ดีหมดเลย แต่ถ้าแบบไม่สามารถควบคุมได้มีโอกาสเกิดไหมมีครับมีโอกาสเกิดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้หักหลงหักหลังอะไรพวกนี้มี แต่น้อยน้อยมากๆโอกาสมันน้อยนะครับส่วนถ้าอ่านตามตำแหน่งจริงๆนะครับสี่ตัวหน้านะบุคลิก แล้วก็สิ่งที่จะเข้ามาที่เขาจะต้องเจอนะครับบุคลิกคนเรื่องนี้ เป็นคนค่อนข้าง ท่าทางดูนิ่งๆหน้าเฉยๆเรียบๆนะครับ ดูดูไม่น่าเข้าถึงง่าย นึกภาพออกนึกภาพเด็กเนิร์ดออกไหม เด็กเนิร์ดอ่ะเด็กเนิร์ดหรือเด็กที่เก่งมากๆอ่ะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเงียบๆขรึมๆนะครับแต่เขาไม่ได้ดูดุนะแต่เขาดูเงียบๆไปเลยหน้าเงียบ อ่านสีหน้าลำบากหน้านิ่ง นะครับแต่ แต่ถ้าเกิดได้เข้าไปพูดคุยหรือว่าเวลาที่แบบ คุณมีเพื่อน คุณเคยเห็นเพื่อนที่มีลักษณะแบบนี้ไหมแล้วเกิดว่าเขามีเพื่อนจริงแต่แบบหน้านิ่งมาก แต่พอเราไปคุยกับเขาเขาเป็นคนดันเป็นคนที่แบบเปิดเผยมากดูเข้าใจอ่ะคือถ้ารู้จักถึงจะ รู้ว่าคนเนี้ยเฮ้ยคุยเก่งนี่คุยได้นี่ เออเปิดใจนี่แต่เห็นที่แรกไม่ไม่รู้เห็นที่แรกไม่รู้เลยนิ่งเลยหน้านิ่งแต่งตัวแบบ เนียบเลยอ่ะ แต่พอได้คุยปุ๊บอ้าวเอ้ยคุยรู้เรื่องนี่นาเออ กลายเป็นการกลายเป็นมองว่าบุคลิกภายนอกเขาอาจจะดูไม่ดูดึงดูดแต่เมื่อไหร่ได้พูดคุยได้สัมผัสเขาจะรู้สึกดี เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดรับฟังแล้วก็คุยอะไรก็ มีเหตุมีผลแล้วก็อาจจะมีแบบเฮ้ย ประมาณว่ามีสัมพันธ์ที่ดีอ่ะสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนอ่ะบุคลิกเขานะมันดูดูดูเงียบเรียบๆเนาะมันก็เลยแบบ น่ากลัวเออแต่พอคุยจริงๆแล้ว โอเคคุยได้นะครับ ภายนอกมันจะเป็นแบบนี้ถามว่ามีผลมากน้อยแค่ไหนก็มีครับมีถึงบุคลิกมันดูแบบ เข้าถึงยากอ่ะ แต่ถ้าเข้าถึงได้หรือได้คุยได้เป็นเพื่อนกันได้อะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเค นะครับนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับสีตัวหลังนะ สีตัวหลัง นี่แหละตีกรอบเพื่อเข้าใจก็คือเออตีกรอบด้วยเข้าใจนะครับที่ผมใช้ว่าด้วยเข้าใจเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยลงท้ายเลขสองนะครับคนลงท้ายเลขสองเนี่ยนะครับเป็นคนใจเย็นใจอ่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่เย็นใจเย็นอ่อนโยนเขาถึงไม่ใช่ใจอ่อนนะใจเย็นอ่อนโยนเขาถึง เข้าอกเข้าใจความคิดของคนอื่นได้ดี นะครับ แล้วก็เขาจะมีจุดด้อยนิดนึงที่ว่า ถ้าเขาเปิดใจให้ใครเนี่ยมันจะแบบมันจะมันจะเขาเรียกว่า เขาจะเชื่อถือ หรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้เชื่อถือหรอกแต่แบบพอเปิดใจไปแล้วอ่ะ เขาก็จะอยู่ข้างคนนั้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความอ่อนโยน ทำไมครูเอกถึงบอกว่าหลายๆคนว่าพวกนี้อ่อนไหวเลขสองนี่มันอ่อนไหวอ่อนแอแต่ครูเอกไม่ได้ใช้คำว่าอ่อนไหวหรือว่าอ่อนแอนะ เพราะว่าที่ครูเอกศึกษามาเลขสองคือธาตุดิน คือธาตุดินให้เราลองนึกภาพเพศแม่ นะเพศแม่นะเพศแม่คือเพศที่ต้องคลอดลูกใช่ไหม ตั้งท้องทั้งเก้าเดือน ถ้าไม่มีความอดทนจริงๆอ่ะ ตั้งไม่ได้นะ นึกออกใช่ปะนี่คือความอดทนของเลขสองมีมันเป็นความอดทนนะครับมันไม่ใช่ความอ่อนไหวคือเขาเป็นคนอ่อนโยน ไม่แลกกับใคร แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของเขาอ่ะ เขาไม่ยุ่งไง ก็เหมือนแม่ที่ต้องดูแลแต่ลูกถ้าใครไม่ใช่ลูกทำไมต้องสนใจ จะมีอาการแบบนี้คนเลขสองบางคนบอกว่าใจอ่อนกับทุกคนไม่ได้ใจอ่อนกับทุกคนนะในมุมผมคือเลขสองเนี่ยใจอ่อนกับคนที่เขาเปิดใจไปแล้วเช่นญาติพี่น้องลูกสามีภรรยา อะไรพวกเนี้ยที่รู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี อันเนี้ยเขาถึงจะ อ่อน อ่อนให้อ่อนโยนให้แต่ถ้าไม่รู้จักกันก็เหมือนคนปกติทั่วไปเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ใช่เอาง่ายเขาเป็นคนไม่ใช่ใจบุญตลอดเวลา ใจดีแต่ไม่ได้ใจบุญกับทุกคน ใจบุญกับคนที่เขาห่วงใยรักใคร่เท่านั้นนะใครที่แบบมีเลขสองแล้วกลัวว่าตัวเองจะอ่อนกับทุกคนคืออ่อนกับทุกคนที่คุณเปิดใจไปแล้วอ่ะ แต่ไม่ใช่อ่อนกับใครก็ได้อ่ะนึกออกใช่ไหมเออจะเป็นประมาณนั้นนี่คือเลขสองนะครับแต่ข้อดีอย่างที่บอกไปเข้าอกเข้าใจคนดีเปิดใจกว้างนะครับเปิดใจกว้างในการเข้าอกเข้าใจสิ่งที่คนที่เขาเข้ามาหาเนี่ยจะทำยังไงนะครับแล้วมันจะขยายความกว้างของเขาไปอีกเพราะว่าแนวคิดเขาเป็นเลขแปดเนาะ พอแนวคิดเขาเป็นเลขแปดเนี่ยมันหมายถึง เขาเป็นคนที่มองภาพรวมเก่ง คนคนนี้คนแปดสองเนี่ย นะครับจึงมีลักษณะมุมมองของชีวิตในมุมที่แบบว่าถ้าเขาจะคิดจะทำอะไรเขาจะรู้สึกว่า สิ่งที่เขาจะทำหรือตัดสินใจเนี่ยมันต้องตอบโจทย์หลายๆคน มันถึงจะดีในสายตาเขาแต่ถ้ามันทำแล้วหรือคิดอะไรเข้าไปแล้วมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้เขาก็จะไม่คิดทำนะ นึกออกใช่ไหมเออนึกออกประมาณนี้นะครับสิ่งที่เขาเป็นนะ ทำให้เขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรในภาพรวมได้เก่ง ในมุมหนึ่ง ของเลขกลุ่มนี้แล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือวิธีการถ่ายทอดเขาเป็นเลขเจ็ด คนคนนี้ถ้าโฟกัสทำอะไรแล้วทำจริงจัง ไม่มีเล่นๆทำจริงจังทำแน่ๆทำแน่นอนเจ็ดแปดสองเนี่ยทำแน่ๆทำแน่นอนแล้วทำอย่างเข้าใจเข้าใจในบริบทว่าอ่าฉันจะทำเพื่ออะไรเพื่อใครไปแบบไหนทำทำไม มีเหตุผล นะครับมีเหตุผลแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองก็คือทำแน่ทำจริงจังแน่ๆ แล้ว พื้นฐานการทำงานเป็นเลขห้าด้วยอยู่ตรงนั้นอะตรงวิธีการทำงานเป็นเลขห้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำทำอย่างจริงจังเนี่ยทำมันเป็นระบบ มีรูปแบบชัดเจน อ่าเพราะฉะนั้นคนนี้จึงเหมาะกับการที่เริ่มต้นทำอะไร แล้วมีผู้ตามเขาอะได้ดี เป็นผู้นำที่ดีนะในการที่แบบทำร่วมกันกับคนอื่นเข้าใจลูกน้อง เป็น เดอะ แบก อะเอาง่ายๆกลุ่มเลขเนี่ย เป็น เดอะ แบก ให้กับทีมงานถ้าถ้าเอาพูดถึงในกรณีที่เป็นคนดีๆนะหมายถึงว่าเออไม่ได้มีหัวหมอหรือว่าไม่ได้มีความเป็นคนไม่ดีอยู่ในอันนี้พูดถึงคนดีๆ เป็น เดอะ แบก เดอะ แบก กับทุกคนนะ นะครับ ถือว่าหนักไหมก็ถือว่าหนักนะ ถือว่าหนักแต่ว่าถามว่า มันส่งผลอะไรกับตัวเขาคือเขาก็จะมีความเป็นผู้นำไกลๆแล้วก็เป็นความที่แบบทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับเพราะเขาทำอะไรมันจะมีเหตุผลที่ดีตลอดแล้วก็ support ทุกคน คนถ้าไม่รู้จักกันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เรื่องเยอะนะแต่พอรู้จักกันปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าโอ้ย คนนี้เนี่ย ไว้ใจได้เลย ควรทำกับพี่คนนี้นะเพราะเขารู้ว่าเราจะต้องสมมติเรามีมี อ่าเราเป็นลูกน้องเราอยากจะไปอยู่ทีมใครเนี่ยวิ่งไปหาทีมห้าเจ็ดแปดเก้าเลยเขารู้อาจจะมีงานที่มัน เขาอาจจะดูยากนะวิธีการทำงานเขาแต่ว่า เขารู้ว่าตัวตัวลูกน้องที่เข้ามาหรือว่าทีมที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วต้องทำอะไรเขาจะอธิบายได้ดีแล้วเขาจะเป็นผู้นำที่พาเราไปแล้วก็ทำแบบเป็นตัวอย่างให้เราทำไปด้วยจะเป็นคนประมาณเนี้ย ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับแต่ถามว่าดีไหมผมว่าดีในแง่ของตัวเขาเองที่เป็นลักษณะของคนที่ทำงาน เขาเข้าใจคนอื่นทำงานเป็นระบบใช้ได้มีกรอบมีรูปแบบที่ชัดเจน ใครทำด้วยก็ทำด้วยได้ง่ายสบายนะครับคนอยู่ด้วยนะสบายแต่ตัวเขาอาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> นะครับแต่มันก็ดีอ่ะเพราะว่าแบบถ้าผมเป็นผู้เจ้าของบริษัทแล้วผมมีหัวหน้างานที่เป็นแบบลูกน้องที่เป็นหัวหน้างานเป็นคนนี้นะเป็นห้าเจ็ดแปดสองนะผมชอบนะ เพราะหนึ่งเราเชื่อว่าเขาทำได้แล้วสองเขาดูแลลูกน้องที่อยู่ใต้อานัตเขาได้เป็นอย่างดีงานเขาจะแบบคล้ายๆกับแบบเขาเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีเลยล่ะในองค์กรนะครับแต่เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อย อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับอธิบายให้พอเข้าใจประมาณนี้แล้วก็เรื่องเสริมเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการเงินนะครับการเงิน หาเงินเก่ง วิธีการหลากหลายชอบเงินก้อน ชอบแบบเออทำงานแล้วมันได้ big project อะไรเงี้ยชอบทำแบบนั้นแล้วก็ วิธีการบริหารจัดการนะครับวิธีการบริหารจัดการอาจจะ เป็นคนที่ดูเขี้ยวๆนิดนึงแต่ จุด drop ก็คือเมื่อไหร่ที่มีอะไรที่เขาอยากจะลงทุนหรือเขาอยากจะทำอะไรให้มันดูเป็น big project ขึ้นมาเขาพร้อมลงทุนนะ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการจะเป็นแบบกลางๆเต็มสิบให้สักเจ็ด ไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ใช้เงินกระจุกกระจิกแต่เมื่อไหร่มันมีก้อนใหญ่ต้องออกเขาก็พร้อมออกถ้าเกิดว่ามันจะไปสามารถต่อยอดในการหารายได้ให้เขาได้ เขาก็ยอมจ่ายอะไรพวกนี้นะครับก็พิจารณาดีๆแล้วกันเวลาที่จะจ่ายของสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับแต่เรื่องการหาเงินนะเขาหาเงินเก่งแล้วเต็มสิบให้สักเก้าแล้วกันนะครับ ให้สักเก้า นะครับภาพรวมก็ประมาณเต็มสิบให้แปดนะครับประมาณนี้ ก็ลองพิจารณากันดูสิเรื่องของของการเงินนะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก คือ เขาเป็นคนเข้าใจคนอื่น ตลอดเวลา ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่คบอะไรประมาณนี้แต่เขาเป็นคนที่เปิดสมมติว่าเขาไม่มีแฟนนะแต่ถามว่าเขาเปิดไหมเขาเปิดนะบุคลิกก็อาจจะดูน่ากลัวก็จริงแต่ว่าเขาเปิดใจให้ทุกคนแหละ คือประมาณว่ารอให้คนมาเข้าใจถ้ารอเข้าใจเขาก็เขาก็พร้อมที่จะสื่อสัมพันธ์ออกไปหรือว่าต่อยอดความสัมพันธ์ได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้เขาแบบยื่นเข้าไปหาเลยเนี่ยอาจจะไม่ขนาดนั้น แบบวิ่งหาแฟนเนี่ยไม่ใช่เขาเป็นคนที่ เหมือนกับแบบชอบเหตุการณ์ให้มันมีเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วค่อยรักกันอะไรพวกนั้นนึกออกใช่ไหมครับประมาณนั้นเขาจะไม่ชอบแบบ เฮ้ยอยากมีแฟนว่ะก็ต้องไปหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนสอแสวงหาขนาดนั้นแต่ก็เป็นคนที่เปิดโอกาสพอสมควรว่าโอเคใครมาก็ได้แต่ขอให้มันใช่จริงๆแล้วกัน ความรักก็เลยเป็นลักษณะของต้องรอคอยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่นานหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นว่าจะต้องมีสเปคอะไรประมาณนี้แต่แค่เขาเป็นคนที่ประมาณว่าจะต้อง เอ่อถ้ามีโอกาสเข้ามาเขาก็จะ ไปทีละ step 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 นะครับประมาณนี้สำหรับความรักสำหรับคนเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มันมีจุดที่น่าสนใจที่มันมีแปดสองข้างหลังถ้าเกิดว่า ช่วงนี้ยังไม่ตัดสินใจเขาจะไม่ปิดนะ เขาจะไม่ปิดปิดปิดแบบสมมุติว่ายังไม่ได้ตัดสินใจแต่ว่าคนเนี้ยก็คุยมาแล้วแล้วมีคนใหม่เข้ามาคุยเขาคุยได้เรื่อยๆนะ <laughs> มันจะมีมุมนิดๆตรงนี้ให้ระวังนิดนึง ระวังรถไฟชนกันถ้าเกิดว่าคุณเปิดนะแต่บุคลิกคุณไม่ดูดึงดูดแต่มันมีอยู่แล้วล่ะโอกาสที่เกิดความรักจากการที่เอ้ยไม่ได้ดูบุคลิกภายนอกดูเรื่องของ นิสัยอารมณ์อะไรพวกนี้เอออาจจะมีตรงนี้ก็ให้ระวังหน่อยเพราะคุณเปิดหลายๆทางมันอาจจะดู เยอะไปเนี่ยนะครับต้องตัดสินใจให้ดีแล้วกันสำหรับเรื่องของความรักเนาะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันทาง Channel YouTube ครูเอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ